เขมรใช้เวทีสมัชชา IPU เพ้อเกินเวลาจนถูกตำหนิอ้างไทย เปิดเสียงหลอนละเมิดสิทธิยกสนธิสัญญาศาลโลก เอ็ม โอ ยู เคลมที่พิพาท หน้าหลัก เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช กระลัน ดอท คอม สแลช การเมือง เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช กระลัน ดอท คอม สแลช politics ข่าวการเมือง เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช กระลัน ดอท คอม สแลช politics สแลช หกศูนย์สองสาม สแลช start เท่ากับศูนย์ เขมรใช้เวทีสมัชชา IPU เพ้อเกินเวลาจนถูกตำหนิอ้างไทย เปิดเสียงหลอนละเมิดสิทธิยกสนธิสัญญาศาลโลก เอ็ม โอ ยู เคลมที่พิพาท เผยแพร่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบสองนาทีปรับปรุง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีโดย ผู้จัดการออนไลน์ รองประธานวุฒิเขมรใช้เวทีสมัชชา IPU ซัดไทย ละเมิดชายแดนเปิดเสียงหลอนกลางดึกละเมิดสิทธิยกสนธิสัญญาฝรั่งเศส คำพิพากษาศาลโลก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม หนุนสิทธิกัมพูชาเหนือพื้นที่พิพาทยันเคารพข้อตกลงหยุดยิง ยี่สิบแปด กรกฎาคมร่ายพูดยาวเกินเวลาโดยประธานีผู้ตำหนิ วันนี้ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม เมื่อเวลาประมาณ สิบนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นายอุดบริษ รองประธานวุฒิสภาผู้แทนรัฐสภากัมพูชาขึ้นกล่าว ในเวที General Debate ในการประชุมสมัชชาสหภาพ รัฐสภา IPU ครั้งที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ที่ศูนย์การประชุมนานาชาติเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์ โดยได้กล่าวขอบคุณผู้แทนจากไทยที่มีส่วนร่วมในสมัชชาสหภาพ รัฐสภาและยืนยันความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ ในเวทีนานาชาติ โดยกัมพูชายึดมั่นสันติภาพความปรองดองและปฏิบัติตามกฎหมายระหว่างประเทศทุกข้ออย่างซื่อสัตย์ นายอุตโบริสกล่าวว่าหากประเมินสถานการณ์ด้านมนุษยธรรมอย่างตรงไปตรงมา ซึ่งเป็นหัวข้อหลักของการประชุมมีผู้หนนี้จะพบว่ามาตรฐานมนุษยธรรมถูกละเมิดอย่างรุนแรงจากปัญหาตามแนวชายแดนของกัมพูชา ซึ่งมีปัญหามาเนิ่นนานกัมพูชาไม่คิดจะเป็นศัตรูกับใครทั้งสิ้น จึงขอร้องประเทศไทย ในฐานะประเทศเพื่อนบ้านของเราให้รับทราบเรื่องนี้ด้วย รองประธานวุฒิสภากัมพูชากล่าวต่อว่าสงครามระหว่างประเทศของเรา หมายถึงไทยกับกัมพูชา เรื่องพรมแดนล้วนมีขอบเขตตามที่กำหนดโดยกฎหมายถูกควบคุมโดยเครื่องมือระหว่างประเทศที่มีผลผูกพันตั้งแต่สนธิสัญญาฝรั่งเศส สยามคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ ซึ่งมีแผนที่ประกอบเป็นหลักฐาน นอกจากนั้นยังมีสนธิสัญญาอีกหลายฉบับตลอดจนหลักกฎหมายรวมถึงคำพิพากษาของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศคศ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ด้วยหลักฐานยังถูกเขียนขึ้นโดยบันทึกข้อตกลงปี สองพัน เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม มีการตั้งกรรมาธิการร่วมรับผิดชอบทางด้านเทคนิคในการดำเนินการเรื่องเขตแดน น่าเสียดายที่ความขัดแย้งนี้ควรได้รับการพิจารณาตามเครื่องมือทางกฎหมายรวมถึงอำนาจตุลาการที่ได้รับการยอมรับ นายอุตโบริสยังแสดงความขอบคุณประเทศจีน มาเลเซีย และประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์แห่งสหรัฐสำหรับความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาและมีการสร้างผลงานสำคัญขึ้นมานั่นก็คือข้อตกลงหยุดยิงของทั้งสองประเทศเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมแต่แม้กระบวนการตามข้อตกลงจะมีความก้าวหน้าทว่าบริเวณพรมแดนยังคงเปราะบางชาวบ้านของกัมพูชายังคงถูกโยกย้ายถูกปิดล้อมและถูกดันให้ออกจากพื้นที่ทหารกัมพูชา สิบแปด คนยังถูกควบคุมตัวซึ่งถือเป็นการละเมิดอนุสัญญาเจนีวาอย่างชัดเจน นอกจากนี้ยังมีปฏิบัติการจิตวิทยาปล่อยเสียงแหลมดังในเวลากลางคืนทำให้ประชาชนชาวกัมพูชาใช้ชีวิตด้วยความหวาดกลัวแม้การกระทำเช่นนี้จะไม่ใช่การโจมตีอาคารหรือสิ่งปลูกสร้างแต่ก็เป็นการละเมิดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ละเมิดอนุสัญญาระหว่างประเทศหลายข้อโดยเฉพาะสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมืองโดยไทยกระทำการฝ่ายเดียวเพื่อกำหนดข้อบังคับต่างๆอ้างว่าเป็นการกระทำภายในประเทศของตน นายอุตโบริสกล่าวอีกตอนหนึ่งว่ากัมพูชายอมรับไม่ได้ที่ถูกกล่าวหาว่าละเมิดต่อมรดกโลกเพราะปราสาทพระวิหารและปราสาทต่างๆเป็นของกัมพูชาการส่งกำลังทหารเข้าไปก็เพื่อพิทักษ์ปราสาทของเราเป็นพื้นที่ของกัมพูชารวมถึงการวางอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆก็อยู่ในเขตอธิปไตยของกัมพูชา นายอุตโบริสกล่าวย้ำว่ากัมพูชาเคารพต่อข้อตกลงหยุดยิงกฎหมายระหว่างประเทศและสนธิสัญญาทุกฉบับ อย่างไรก็ตามมีรายงานว่าการพูดของนายอุตโบริสใช้เวลานานเกินกำหนดทั้งๆที่บริเวณโพเดียมจะมีการติดไฟเตือนเอาไว้เมื่อเวลาหมด ทำให้ระหว่างพูดจึงมีแสงสีแดงเตือนทีๆหลายรอบ ขณะที่ประธานการประชุมได้กล่าวแจ้งเตือนผ่านไมโครโฟนหลายครั้งว่าเวลาหมดแล้ว แต่นายอุตโบริสก็ไม่สนใจโดยพยายามพูดจนจบตามเนื้อหาที่เตรียมมาจนประธานได้กล่าวตำหนิว่าเป็นการพูดที่ไม่เคารพเวลาส่งผลกระทบต่อสมาชิกชาติอื่นๆเพราะทุกคนก็อยากพูดเช่นเดียวกันขณะที่สมาชิกชาติอื่นๆต่างส่งเสียงแสดงความไม่พอใจ ทั้งนี้มีรายงานด้วยว่านายอุตโบริสมีคิวพูดใน list B เพราะเป็นรองประธานวุฒิสภาไม่ใช่ประธานจึงถูกจัดคิวพูดในวันที่สองของเวที General Debate โดยก่อนหน้านี้นายอุตโบริสไม่ปรากฏในห้องประชุมต่างๆตลอดสองวันที่ผ่านมารวมถึงเวที General Debate ซึ่งเป็นเวทีใหญ่วันแรกที่เปิดให้ประธานรัฐสภาจากประเทศต่างๆได้อภิปรายต่อที่ประชุมคนละ หกถึงเจ็ด นาทีโดยนายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานรัฐสภาของไทยขึ้นพูดในลำดับที่สิบเจ็ด